สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Hobby Anything นะคะ วันนี้เป็นรายการ Food Fit for Five ภาษาง่ายๆว่าภาษาอังกฤษวันละคำนะคะ วันนี้ขอเสนอคำว่า give ค่ะ give ในเออในวิดีโอที่แล้วนะคะก็จะมีคำพูดหนึ่ง do not give up ก็หมายถึงอย่าล้มเลิก อย่ายอมแพ้นะคะ ในที่นี้วันนี้ก็จะมาเป็นคำว่า give นะคะ แปลว่าการให้ ตามธรรมเนียมนะคะ นอกจากที่เราจะให้แล้วเนี่ยนะคะ อ่า เราเป็นทั้งผู้รับแล้วก็เป็นผู้ให้ด้วยนะคะ เราก็ไม่ได้รับเพียงอย่างเดียว เราก็ต้องให้ด้วยค่ะ อย่างเช่น <coughs> I give my dog a piece of beef. I give my dog a piece of beef หมายความว่า ฉันให้ชิ้นเนื้อแก่สุนัขชิ้นหนึ่งนะคะ My son gave me a bag. My son gave me a bag หมายความว่าลูกชายของฉันให้กระเป๋าแก่ฉันนะคะ Doctor give patients a medicine. Doctor give patients a medicine. Patient แปลว่าคนไข้นะคะอ่าก็คือคุณหมอเนี่ยให้ยาแก่คนไข้ค่ะ ตัวอย่างประโยคถัดไปนะคะ ถ้ามีจำนวนเงิน ถ้ามีจำนวนเงิน หรือสิ่งมีค่าใดก็ตามนะคะอ่าแล้วก็ได้มาซึ่งอะไรนะคะ เราก็ give เนี่ยจะมีความหมายคือจ่ายไปนั่นเองนะคะ เช่น My father gave forty thousand baht for his new watch. My father gave forty thousand baht for his new watch ก็หมายความว่า พ่อของฉันเนี่ยซื้อนาฬิกาไป สี่หมื่น บาทนะคะ I gave two thousand baht for my stationery. I gave two thousand baht for my stationery หมายความว่าฉันจ่ายค่าเครื่องเขียนไป สองพัน บาท ในลำดับถัดไปนะคะ Students gave four thousand baht for their books. Students gave four thousand baht for their books ก็หมายความว่านักเรียนเนี่ยจ่ายสมุดหนังสือไป สี่พัน บาทนะคะ เป็นค่าสมุดหนังสือค่ะ ตัวอย่างประโยคถัดไปนะคะอ่า A new job gives a lot of proud. A new job gives a lot of proud หมายความว่า งานใหม่เนี่ยนะคะ นำมาซึ่งความภูมิใจมากๆเลยนะคะ สิ่งที่สิ่งที่เราพูดถึงนำมาซึ่งความรู้สึกเนี่ยนะคะอ่า My dog is giving a big trap. My dog is giving a big trap. ประโยคถัดไปก็คือ สุนัขของฉันเนี่ยนะคะนำมาซึ่งเป็นกับดักขนาดใหญ่เลยนะคะอ่ากับดัก อันนี้ไม่รู้สุนัขแกล้งอะไรหรือเปล่านะคะอ่าต่อไปนะคะ ในประโยคถัดไปนะคะ สิ่งที่สิ่งที่เราพูดถึงนะคะอ่านำมาซึ่งสิ่งของ สิ่งของในที่นี้เป็นนามธรรม เป็นรูปธรรม แบบนี้เป็นต้นนะคะ อย่างเช่น Teachers gives me knowledge. Teachers gives me knowledge หมายความว่าคุณครูเนี่ยนำความรู้มาสู่ฉันนะคะ Tree gives us fruits. Tree give us fruits หมายความว่าต้นไม้เนี่ยให้ผลไม้แก่พวกเรานะคะ My customer give me a job. My customer give me a job หมายความว่าลูกค้าเนี่ยเป็นคนนำงานมาสู่พวกมาสู่ฉันนะคะอ่าก็คืองานมาพร้อมกับลูกค้านั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะ I, I gave a laugh when I heard his story. I gave a laugh when I heard his story หมายความว่า เออฉันแสดงอาการหัวเราะนะคะ อย่างเช่น I gave a laugh อย่างเงี้ยหมายถึงกระทำที่ออกมาเนี่ยคือหัวเราะเมื่อได้ยินเรื่องของเขานะคะ She gave a cry when she opened that letter. She gave a cry when she opened that letter. หมายความว่าเธอเออร้องไห้โฮปล่อยน้ำตาเลยนะคะ เมื่อเปิดจดหมายอ่านนะคะอ่า They gave a smile when they saw their parents. They gave a smile when they saw their parents. ก็คือเขายิ้มออกมาได้เมื่อเขาเห็นเหล่าพ่อแม่ของเขานั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะอ่าอันนี้เขาเรียกว่าการแพร่เชื้อนะคะ ถ้ามีเชื้อโรคตามหลัง ตามหลัง give นะคะ ก็จะแปลว่าเป็นการแพร่เชื้อโรค เช่น He gives us He give us a COVID nineteen. He gives us a COVID nineteen. เขานำเชื้อโควิด สิบเก้า มาแพร่สู่พวกเรานะคะ อ่า ประโยคถัดไปนะคะ ก็จะเป็น I will buy a kilo of meat. Please do not give me away from my mother. I will buy a kilo of meat. Please do not give me away from my mother. หมายความว่า ฉันจะซื้อเนื้อสักกิโลหนึ่ง อันนี้หมายความว่า อย่าบอกแม่ฉันนะ หมายความว่าเก็บความลับให้หน่อยนะคะ เก็บความลับให้ฉันหน่อย give away ค่ะก็คือ give give แล้วก็ตามด้วยกรรมนะคะ ตามด้วย object อ่าแล้วก็ away ก็คือเก็บความลับให้หน่อย อย่างเงี้ยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ My daughter gave all her money away. My daughter gave all her money away. หมายความว่า gave ในที่นี้นะคะ ก็คือไว้ใจให้ไว้ใจนะคะ ก็คือลูกสาวของฉันเนี่ย เธอมอบไว้ใจมอบเงินทุกอย่างเนี่ย เงินเนี่ยให้ เอ่อ ให้ ให้ ให้ฉันเนี่ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ my daughter อันนี้คุณแม่น่าจะเป็นคนพูดนะคะ อ่า ในลำดับถัดไปนะคะ ก็จะเป็น he gave up drinking. He gave up drinking หมายความว่าเขาหยุดดื่มแล้วนะ อ่า เขาหยุดดื่มแล้ว drinking ในที่นี้นะคะ น่าจะ เอ่อ ก็จะเป็นการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ อ่า สิ่งมึนเมานะคะ เขา เขายกเลิกแล้วนะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าเราไม่ล้มเลิกการฝึกภาษาอังกฤษ ก็จะบอกว่า We do not give up practice English. We do not give up practice English ค่ะ อ่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ ก็ don't give up นะคะ ขอให้ตั้งใจฝึก ฝึกทุกวันก็เก่งทุกวัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ